สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม สาม ศาสตร์พระราชา มีสมาชิกทั้งหมด สาม คนดังนี้ ผมนายทีปกรณ์ชวนพิศสาขาการพัฒนาสังคม
ดิฉันนางสาวนุชนาถ แวงไธสง สาขารัฐประศาสนศาสตร์
ดิฉันนางสาวอาทิตยา สิงคเวหน สาขาการพัฒนาสังคม
วันนี้พวกเรามีโอกาสได้มาชมการสาธิตการทำขนมดอกบัว ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์ โดยมีคุณป้าสมบุญธรรมเป็นผู้สาธิตขนม เราไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการทำและมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็อยากให้ป้าแนะนำตัว แนะนำชื่อ
ป้า ป้าชื่อนางสมบุญธรรม อยู่บ้านราม ตำบลราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ครับ คือป้าทำขนมมานานหรือยัง
ทำนานแล้ว ทำมาโอ้
ครับ
จะสามสิบปีแล้วมั้ง ลูกจนอายุจะสี่สิบ
อ๋อ
ทำมานานแต่ไม่รวยนะ
<laughs> มันก็อร่อย
แล้ววัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
มี ขั้นตอนแรกถ้าทำแป้งหนึ่งกิโลเราจะใส่น้ำหนึ่งขันเล็ก แล้วก็ใส่ น้ำตาลหนึ่งกิโล เกลือนิดนึง กวนกวนไปพอน้ำให้น้ำได้น้ำอุ่นๆน่ะไม่ไม่ต้องร้อนมาก แล้วเราเอาแป้งมา เทใส่หนึ่งกิโล แป้งหนึ่งกิโลกับ แป้งหมึกครึ่งกิโล เทรวมกัน แล้วก็เอาน้ำที่เราเตรียมไว้อะ ไปเทแล้วก็กวน กวนเรื่อยๆ อย่าอย่าอย่าใส่เยอะเลย มันจะเป็นก้อน ถ้ามันถ้ามันเหลวมันจะเป็นก้อน มันจะไม่ไม่ละลายง่ายนะ เราต้องใส่ทีละหน่อยละหน่อยกวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน มันจับตัวกันได้สวยเลย แล้วค่อยเติมน้ำให้มันพอดี แค่นี้เอง พักไว้ ถ้ามีถ้าถ้ามันน้อยใส่ตู้เย็นอะไรไว้ มันก็จะ เอ่อ เย็นยิ่งเย็นยิ่งสวย ก่อนเราจะทำอ่ะ เราเอาออกมาจากตู้เย็นสัก สักสามสิบนาที ถ้าเราวางหน่อยนะ ให้มันให้มันละลายหน่อย เอามาทำสวยเลย มันง่ายๆน่ะ ไม่ยาก
แล้ว
ส่วน อะไร
แล้วป้ารู้สึกยังไงจ๊ะที่แบบมีเด็กรุ่นใหม่สนใจขนม
ดี อยากให้สืบทอดไป เผื่อเผื่ออนาคต เรียนจบหรือมีครอบครัวได้ ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเราจะได้อาชีพนี้ทำ ทำขายดีมากเลย เราดีใจอยากอยากสืบทอด เพราะว่าแต่ก่อนพวก พวก ศูนย์ศิลปาชีพ สารพัดช่างเขาก็มาจ้างไปทำไปสอนตามไหนที่ไหนไม่รู้แหละ ชั่วโมงละห้าร้อยเขาก็สอน เขาก็จ้างไปสอน แต่ แต่อยากให้รุ่นพวกเราเนี่ยทำได้ ถ้าหากเราไม่ทำเราแค่รู้ไว้ก็ยังดี เผื่อเผื่อเนาะเผื่อไม่มีงานอ่ะเอาง่ายๆเลยไม่มีงานไม่มีอะไรก็จะได้อาชีพนี้แหละทำ ทำเป็นหลายอย่างนะ เราคงไม่ได้ทำไปตลอดหรอก <laughs> ทำเป็นหลายอย่างอยากอยากรู้อยากเรียนก็ทำ แต่ถ้านักเรียนอยากสอนแต่ถ้า คนอื่นไม่อยากสอนนะครับพวกคนผู้ใหญ่อะ เดี๋ยวเขาเก่ง เก่งเก่งเก่งสอนเราเลยทีนี้ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
ครับผม
ถ้าถ้าเราต้องการใส่กะทิน่ะเราก็เติมได้ตอนที่เราคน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 นั่นแหละ เติมไว้เลยมันสุกมันไม่เสียเสียง่ายเลยตอนน้ำน้ำน้ำมันร้อนอุ่นๆอยู่นะ จริงๆแล้วกะทิก็สุกใส่พร้อม ใส่ ใส่มากใส่น้อยวุ้อร่อยเลยแต่อย่าใส่มากเดี๋ยว
ขนมดอกบัวมีความสำคัญยังไงคะ แล้วก็ใช้ในงานใดได้บ้าง
มีความสำคัญมากเลยขนมดอกบัวคือใช้ในพิธีงาน งานแต่งงานบวชขึ้นบ้านใหม่ จะเป็น จะเป็นในขนมที่มันมันต้องใช้อะ ในงานนี้มันจะดี ถ้าภาษาท้องถิ่นบ้านเราเนาะเขาเรียกนมโชก จะล้อกันตลอดว่าใครซื้อคณะซื้อขนมไหมจ๊ะขนมโชคกินแล้วมีโชคนะจ๊ะ
อือฮึ
<laughs> จริงเพราะว่า เวลา ทำตลอดทั้งปีงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านเขาจะสั่ง ไปทำพิธี ทุกทุกครั้งทุกที่ถ้าเขาจะเอานะถ้าเขาจะมีงานอะแบบนั้นอะ ใช้ใช้ดีเลย
ครับผมงั้นเราก็ไปดูวิธีการทำขนมดอกบัวโดยให้คุณป้าเป็นคนสาธิตเลยนะครับ
แป้งหมึกครึ่ง ครึ่งกิโลอ่ะแป้งเจ้าหนึ่งกิโลครึ่งแป้งหมึกครึ่งกิโลเนี่ย ส่วนส่วนในหม้ออ่ะใส่น้ำประมาณหนึ่งขันขนาดนี้ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลอ้อยเอ้ยน้ำตาลทรายหนึ่งกิโล แล้วก็น้ำตาลอ้อยนิดนึงประมาณหนึ่งขีด นี่แหละเมื่อกี้ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงให้มันมีรสชาติ ก็กวนน้ำอุ่นๆน่ะไม่ต้องร้อนจัดนี้ปิดไฟแล้วนะ เนี่ยสาธิตแค่นี้เองแล้วก็เอามาเท เทพอพอประมาณกวนดูก่อนไม่งั้นถ้ามันเหลว มันจะมันจะไม่แตกมันจะเป็นก้อนอยู่ยาก เอาให้ข้นๆก่อน เรื่อยๆใส่คนไปเรื่อยๆคนไป แค่นี้นะ เพราะบางคนเขานวดในมือแต่เราใส่น้ำร้อนเราไม่นวด
ให้มันร้อนก่อน
กวนเอา มันจะง่ายกว่ากัน ต้องใช้แรงมาก ใส่น้ำเติมเรื่อยๆอย่าให้มันเหลวถ้าเหลวแล้วไอ้ที่ก้อนๆมันจะไม่ มันจะไม่ละลายอ่ะมันจะยากมันจะช้า ถ้าถ้าเราไม่ ใส่น้ำเติมเรื่อยๆดีกว่ามันจะไม่เป็นก้อน แป๊บเดียว คนขายถ้า ถ้ารีบรีบทำเสร็จก็แป๊บเดียวแล้วก็ต้องเอามาทำแหละเพราะมันไม่มีเวลารอ ไม่มีเวลารอแต่
เราจะทำทีละหลายๆหม้อไว้ไงถึงเวลาก็เอามาทอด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 อย่างเดียวยาวเลยทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ เนี่ยผสมไปเรื่อยๆมันก็สวยทำมากี่ปีละโอ้ตั้งแต่ลูกเล็กๆจนลูก
เริ่มน่ะ คือก็ทำทำนี่น้องเตรียมขายดีมาก
ไม่ว่าจะทำอะไรกวนไปข้างเดียว ไม่ให้ตีกลับ ถ้าตีกลับแป้งมันไม่เท่ากัน
ก็ได้นะ ให้เขาทำเขาไม่ค่อยเป็นมันจะร่วงลง นี่ สระมือแต่ ร้อนแล้วนะ
ร้อนแล้วหนึ่ง
นี่อะไรเล็กรอละแต่สำหรับมือไหมเละ ก็ได้ฮะ เราไปเทก็เละแป้ง
ชอบละมุนเชียนกันนะ
เราเทลงไป ก่อนโทรต้องนวดเลย มันละออง แป้งจะหนา เริ่มมาเลย นี่ตอนที่บ้าน ทำเป็นเลย ทำเป็น
ไม่เป็น
ใส่
เรา
เรา ว่าเพราะว่า ข้าวไหน
ท่านไหนหนอ
เออทำนั่นละทำนั่นละ
ไม่ใช่สิ
เออนะ น้องตกเรา โอเคที่เจ้าบอกคอยแล้ว
มันร้อนไงอ่ะ
ไอ้ช้อนน่ะเหนียว
เอาน้ำมันสาดใส่ตรงกลาง
ช้อนนั่นน่ะช้อนอ่ะไอ้เนี่ยที่ช้อนนี่
ช้อนช้อนเนี่ย
ช้อนอ่ะ
จะไม่ก่อน
เออนั่นแหละเออต้องมือต้องสองข้างลูก เออนั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละ
แล้วไงต่ออ่ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ตักขึ้น
เอ้ย
เอาอันอีกอันหนึ่งอ่ะ
ตักขึ้นมา
เอาอันนี้ช่วย เอาอีกฝั่งนี้ช่วย
ไม้ที่เราถือนั่นเอามาช่วย อืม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 
เลิกเลยนะเนี่ย
ผมเราก็ได้ดูวิธีการสาธิตการทำขนมดอกบัวไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราตัวแทนนักศึกษาก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าสมบุญธรรมมากนะครับที่
ขอบคุณค่ะเจริญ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 ลูก
ได้เป็นวิทยากรแล้วก็สาธิตการทำขนมดอกบัว แล้วก็เป็นประโยชน์ให้แก่ตัวนักศึกษา ก็ สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
จ้า
ได้อยู่ใช่ไหม
โชคดีนะเจริญ